สบายดีพี่น้อง กราบสบายดีสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบกับต้นกล้าคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้ต้นกล้ากำลังสิตัดหญ้าพี่น้อง <laughs> อยู่สวนพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศยามแลงๆ บรรยากาศดี มื้อนี้บ่าวต้นกล้าสิมาตัดหญ้า มันฮกแฮงพี่น้อง สวนก็ฮกๆ บ่าวต้นกล้าสิตัดหญ้าออก สิปลูกผักพี่น้อง สิหาเครื่องปลูกมาลง ปลูกบักถั่ว บักแตง บักเขือ บักพร้าว บักพริก สมปี <laughs> ครบชุด ครบรสชาติพี่น้อง มีคู่รสชาติเลยสวนบ่าวต้นกล้านี่ แต่ว่าตอนนี้สิตัดหญ้าออกก่อน แล้วจั่งขุด แล้วก็จั่งปลูกพี่น้อง ขี้งัวก็เอามาเรียบร้อยพี่น้อง ฝุ่นขี้งัวเอามาแล้วสามสอบพี่น้อง มื้ออื่นบ่าวต้นกล้าสิไปซื้ออีก ซื้อแล้วแก่ใส่รถจักรมาพี่น้อง เพราะว่าบ่าวต้นกล้ามีแต่รถจักร บ่มีรถใหญ่ <laughs> แก่ใส่รถจักรมาแต่ละสองสอบพี่น้อง สิไปซื้อเอาอยู่บ้านนาโพพี่น้อง ไปซื้อฝุ่นขี้งัว บ่าวต้นกล้าบ่มีงัวก็เลยบ่มีฝุ่น ไปซื้อเอาสอบละ 20-30 บาทพี่น้อง ซื้อเป็นสอบเป็นสอบแล้วแก่ใส่รถมา แต่ว่าบ่ทันปลูกดอกพี่น้อง เพราะว่าสวนยังฮก สิได้ตัดหญ้าออกก่อนพี่น้อง แล้วก็จั่งขุด แล้วก็จั่งได้ปลูก ไปเบิ่งตอนวิธีตัดหญ้าพี่น้อง ไปเบิ่งสวนก่อน ป๊าด สวนก็ฮกอีหลีพี่น้องเอ้ย พู้น ทั้งฮั้วแฮงมีแต่เครือ จักเครืออิหยัง มันเป็นรกไก่พี่น้อง ทางพู้นเป็นเฮือนเขาเด้ บ่แม่นเฮือนบ่าวต้นกล้า บ่าวต้นกล้าบ่มีเฮือนหลังใหญ่ปานนั้นดอกพี่น้องเอ้ย นี่คือมันแก้วนี่ มันแก้วไข่พี่น้อง มันแก้วไข่ แบบมันเป็นใจเหลืองๆ นะพี่น้อง มันเป็นใจเหลืองๆ แถวนี้สิได้ตัดถิ่มเบิดนี่ จ่งแต่กกดอกไม้ไว้กับกกดอกดาวเรือง มีแต่ป่าข่าพี่น้อง ทั้งละห้วนเป็นป่าข่าแล้วก็ป่าหญ้า กกกล้วย ส่วนหลายสิเป็นป่าข่า ปลูกข่าหลายพี่น้องเอ้ย คนมีข่า เขาเอิ้นว่าคนมีข่า อันนี้ฝุ่นพี่น้องนี่ ฝุ่นที่บ่าวต้นกล้าซื้อมาสามสอบ แก่ใส่รถจักรมา ตัดหญ้า
ไป
สบายดีแน่
สบายดี อ้ายบ่ตัด เดี๋ยวให้น้องตัด
มาจ่อยคบไก่แล้วนี่ น้ำมันบ่ทันมีพี่น้อง ผสมน้ำมันก่อน กาโลดว่าซั่นใด โจ โจ พอแล้ว พอบ่วะ พอแล้ว ให้มันคดกลุ่มๆ น้ำมันก็บ่ทันมี กำลังมาแต่ซื้อน้ำมันพี่น้อง
เขย่าก่อนดื่ม ยิ่งเขย่ายิ่งอร่อย
ยิ่งเขย่า ยิ่งขวดแตก ເຮົາຕ້ອງເຕີມນ້ຳມັນກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ຄັນບໍ່ເຕີມນ້ຳມັນມັນກໍຕັດບໍ່ໄດ້ແຫຼະ ບໍ່ມີນ້ຳມັນ. ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ເຄິ່ງຖັງພຸ້ນນະ ບໍ່ເຕັມຖັງຊ້ຳ. ຕໍ່ໄປກໍຕິດເບິ່ງກ່ອນ. ແນ່ ບໍ່ຕິດ. ຄືບໍ່ຕິດຊະ ມັນຕາຍແລ້ວ.
ໃຫ້ລາວຕັດຫຍ້າມື້ນັ້ນ
ແລ້ວ ບໍ່ຕິດວ່ະ ນັກບໍ່ໄດ້ຫັນອີກ. ນີ້ ມີຈີລີ ແລ້ວ. ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຕິດຊ້ຳບາດນີ້
ເຄື່ອງຮ້າງ.
ແລ້ວກໍເຈມາຫັນມັນກ່ອນພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍເຈມາຫັນມັນກ່ອນຄັນນີ້. ໂອ້ຍ ບໍ່ຕິດຊ້ຳແລ້ວ ຍັງບໍ່ໄດ້ຕັດເດ້ມື້ນີ້. ສົງໄສຕົວນີ້ເສັດ ດຽວຈຸ່ມນ້ຳມັນກ່ອນ. ປາດ ດັບບັດນີ້ ລົງທາງໝົດ. ຊິໄດ້ຕັດຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້? ຕິດບໍ່ໄດ້ແທ້.
เออมันช็อตมือ นี่ไฟหัว โอ้ เจ็บเด้ เอามาตัดเบิ่งบัด
ไฟสิบ่ช็อตบ่นี่
บ่ มีแต่หั้นแหละ
ย่านไฟช็อต
นี่มีเหล็กนะนี่ นี่เหล็กมันโผล่มา ของไฟมันแล่น ของสายไฟนี่
ติด สิติดเอง
เอาติดเอง ให้น้องสาวตัดหญ้าครั้งแรก ลองเบิ่ง
กำนี้พร้อมบ่ ฮะ
เออ
ติงจะไว้บ่
เออ จะเร่งแฮงเลยเว้ย ฮะ จะเร่งแฮง เร่งส่ำหนึ่ง เออ ตัดหญ้าครั้งแรก สิได้บ่เด้ อ้าว พายสิคอสิติดให้ พายรถสิติดให้ เร่งแฮงดูซะ โอ้ย พายสิคอไว้สิติดให้นี่
ห่วย
เอา เอา มา เดี๋ยวสิติดให้มา สิดึงให้ โอ้ ผมสิตัดหญ้าครั้งแรกพี่น้อง เอาคือต่ำใส่ เอาคือ ตัด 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 ตัดหญ้าครั้งแรกพี่น้อง เพิ่นตัดหญ้าครั้งแรก <laughs> ตัดหญ้าครั้งแรก คือหรือบ่คือวะ โอ้ บ่คือปานใด บ่คือปานใด สอนให้เพิ่นตัดหญ้าพี่น้อง บ่าวต้นกล้าสอนให้เพิ่นตัดหญ้า เพิ่นว่าอยากเฮียนตัดหญ้าพี่น้อง เพิ่นว่าอยากเฮียนตัดหญ้าก็เลยสอนให้เพิ่น บรรยากาศดีพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ อากาศดีดี ฮ้อนอบอ้าว <laughs> บ่ดีปานใดอยู่ จักเว้าแนวใดเนาะ เว้ากลับไปกลับมาอยู่ บ่าวต้นกล้า หมายถึงว่าบรรยากาศดี บ่มีแดดพี่น้อง หมายถึงบรรยากาศ บ่ได้หมายถึงอากาศ <laughs> อากาศบ่ดีปานใด แต่ว่าบรรยากาศดีอยู่ บรรยากาศบ่มีแดด เร่งแฮงนะ เพิ่นเร่งบ่แฮง ວ່າຕົ້ນກ້າຊິຕັດຫຍ້າເຮັດສວນພີ່ນ້ອງ ເຮັດສວນຄົວພີ່ນ້ອງ ປູກຜັກ ປູກໝາກພິກ ໝາກເຂືອ ໝາກແຕງ. ໂຕນີ້ກໍຊິຮື້ອອກພີ່ນ້ອງນີ້ ວ່າຕົ້ນກ້າຊິຮື້ອອກ ຊິຕັດແຖວນີ້ກໍຕັດເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕັດອອກເບິດເລີຍ ຈົນເປັນແປນພຸ້ນແຫຼະ. ຊິຈົ່ງໄວ້ແຕ່ກົກດອກໄມ້ເທົ່ານັ້ນ ແນວອື່ນຕັດຖິ້ມໝົດ ປູກໃໝ່. ທາງນີ້ກໍຮົກພີ່ນ້ອງນີ້. ອັນນີ້ເຮືອນເຂົາເຈົ້າພີ່ນ້ອງ ດິນເຂົາເຈົ້າ ບໍ່ແມ່ນດິນບ່າວຕົ້ນກ້າເດ້ ມັນມີຮົ້ວຂັ້ນຢູ່. ອັນນີ້ປ່າຂ່າ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂ່າຫຼາຍອີ່ຫຼີ ປ່າຂ່າ. ອັນນີ້ກໍດິນນ້າສາວພີ່ນ້ອງ ມີຮົ້ວຂັ້ນພີ່ນ້ອງ. ທາງນີ້ຮົກໆ ຈັກມື້ຊິໄດ້ຖາງຖິ້ມພີ່ນ້ອງ ແຖວນີ້ກໍມັນຮົກແຮງ ມັນບັງ. ຕັດແຕ່ເຫິງໄດ້ໜ້ອຍດຽວ ບໍ່ເຄີຍຕັດເພິ່ນວ່າ. ມາ ມາຊິຕັດມາ ມາຊິຕັດ ພໍແລ້ວ. ອັນນີ້ນ້ອງນ້ຳຝົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ບາງຄົນກໍຍັງບໍ່ທັນຮູ້ເນາະ FC ບາງຄົນກໍຍັງບໍ່ທັນຮູ້ວ່າຜູ້ໃດ. ອັນນີ້ແມ່ນນ້ອງນ້ຳຝົນພີ່ນ້ອງ ເປັນນ້ອງຂອງບ່າວຕົ້ນກ້າ ນ້ອງແທ້ໆ. ເພິ່ນໃສ່ຜ້າປິດປາກປ້ອງກັນໂຄວິດພີ່ນ້ອງ <laughs> ເພິ່ນໃສ່ຢ້ານໂຄວິດ. ພໍແລ້ວ ຊິຕັດດອກ.
เรียบร้อยพี่น้อง ยังทันแล้วครับ แถวนี้สิคอยเอาเสียมถากกับพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่งกกขี้หู เขาย่านเครื่องตัดอันกกขี้หู กกขี้หูปลูกใหม่ยังน้อยๆในตีนก็แม่นได้ นี่ก็แม่นได้กกขี้หู บ่ต้นกล้าปลูกไว้ ย่านอันเครื่องถือย่านตัดถือเลยบ่ตัด เขาเสียมาถากเอาเลยก็พอ อันนี้คือกันท่านหกยังหกอยู่ เสียมาถาก
ต้นดอกมีคือเป็นนั่นน่ะ
ปลูกมีนบ่งาม
กลายพันธุ์แล้ว
สิถากเลยก็สิเอาพุ่นมาใส่ มันกลายพันธุ์มันคือเป็นใบแบบนี้ นี่ ใบบักมี่เป็นแบบนี้พี่น้อง มันเป็นใบเป็นแง่แบบนี้วะ <laughs> มันบ่ทันงาม ตัดแล้วก็สิเอาฝุ่นมาใส่พี่น้องนี่ ตัวนี้คือกัน มันเหลือง มันบ่มีฝุ่น สิเอาฝุ่นมาใส่กับกกหมากมี่ตัวนี้
ใหญ่ละ
ปลูกแป๊บเดียวพี่น้อง ปลูกปีเดียว ปลูกปีเดียวใหญ่เลย สูง สูงส่ำกันกับบ่าวต้นกล้า
สูงกว่า
สูงส่ำกับผู้เจ้าพี่น้อง
สูงกว่าแล้ว
สูงกว่า สูงกว่าผู้เจ้า ปลูกวางแล้งนี่
พอแล้ว ทันฮอดปีซัก
ตัดบ่แล้วซ้ำพี่น้อง เบิดน้ำมันก่อน จักหมดน้ำมัน ตัดได้บ่หลายซ้ำ แถวนี้ก็ยังบ่แล้ว กล้องก็บ่ชัด เพราะว่าโทรศัพท์ราคาถูก มันมัวๆ มันเบลอเบิดเลย ตัดแล้วแต่แถวนี้พี่น้อง แถวนี้ก็ยังบ่แล้วคักซ้ำ อย่าก่อน มื้อหน้าจะสิตัดใหม่พี่น้อง ทางนี้บ่ทันตัดพี่น้องนี่ ยังทางหลัง ทางหลังนี่ยังบ่ทันตัด มันสิท่วมหัวเลย จนสิเป็นสวนสัตว์พี่น้องเอ้ย เดิ่นเฮือน เดิ่นเฮือนน่ะจะคือสวนสัตว์นี่ คล้ายๆ ว่าสวนสัตว์มันฮกแฮง เลี้ยงยุงไว้ <laughs> จนสิท่วมหมดเฮือนหญ้าอันพู้น หญ้ากับเฮือนน่ะสูงส่ำกันซ้ำ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องออนทัวร์สตูดิโอนะพี่น้อง สบายดีพี่น้อง